ครั้งแรกกับงานสัปดาห์หนังสือบนออนไลน์ที่ ซีเอ็ด เปิดดินแดนมหัศจรรย์ให้ช็อปสนุกสุขสันต์กันใน ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม กับงาน Book FESTIWOW in Wonderland at Online ดินแดนที่คุณช็อปได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องออกจากบ้าน กับรายการหนังสือครบและมากที่สุดในเมืองไทย พร้อมส่วนลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปสุขสันต์กันยิ่งขึ้นกับโค้ดส่วนลดกว่า หนึ่งพัน รหัสที่จัดมาแจกทุกวัน แถมได้ลุ้นสนุกรับโชคอีกชั้นกับสอยดาวดิจิทัล เมื่อซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และที่ไม่ควรพลาดเรายกบรรยากาศกระทบไหล่นักเขียนดัง นักเขียนปัง นักเขียนในดวงใจ มาไว้บนเวทีไลฟ์สดในช่วง Inspire Talk และที่ต้องบอกต่อเปิดหน้าจอรอทุกเที่ยงวันกับช่วง Everyday Flash Sale ไลฟ์สดลดพิเศษ มาลอดโพรงกระต่ายไปช็อปหนังสือออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม ในงาน Book FESTIWOW in Wonderland at Online ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง หก เมษายนนี้